อ่าสวัสดีมนุษย์ชาวดาวอังคารทุกท่านนะครับ อ่าตอนนี้เราก็อยู่ในช่อง ในกระดิว Channel นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Summoners'War นะครับ อ่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมา Summon กันนะครับอ่ามันมีบัตร บัตรฟรีอยู่ อ่ะ Summon นี่ครับ มีบัตร คัมภีร์ธรรมดาเจ็ดใบ คัมภีร์เวท หนึ่งใบ ธรรมดานี่ได้หนึ่งถึงสามดาว คัมภีร์เวทนี่ได้สามถึงห้าดาว อ่าสายฟรีครับ <laughs> ฟรีฟรีฟรีเท่านั้น ไม่ยอมเสียเงิน อ่ะเรามาดูกันดีกว่าครับ อ่ะเดี๋ยวเราเอาคัมภีร์ คัมภีร์ธรรมดาก่อน กดไป มันได้สามดาวอ่ะ <laughs> จึง สองดาวสีขาวด้วย อีกใบ เงี้ยว สองดาวไม่ได้สามดาว สามดาว สเปิร์มเอ้ยส สไลด์ ต่อไป ตามนั้นครับ สายฟรี จื เอาไปอีก ปิ้ง นี่จ้า ปิ้งหีบปีศาจ อ่ะมีหนึ่งใบอันนี้สามดาวก็ไม่ได้อ่ะอันนี้การันตีสามดาวถึงห้าดาวขึ้นนะครับ เอ้า กิฟเฟิร์น ไฟ สามดาว โอเค หมดแล้วครับ สายฟรีทำใจ ภารกิจ โอเค เดี๋ยวเราลองไปสู้สักหนึ่งตรานะครับ อ่า โอเค เอาเซตนี้นะครับ ไป ปล่อยอัตโนมัติไปเลย เชื่อเชื่อเชื่อ ฮิวฮิวมีฮิวฮิวฮิวเหรอฮิวเหรอ ฮิวเหรอ เรียบร้อยครับ โอเคครับ อ่ะ วันนี้ผมก็ลองมาสุ่ม มาสุ่ม Summon ดูนะครับ อ่า ก็นั่นแหละครับ กับเกลือเกลือ ตามกันไปครับ อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยววันหลังผมจะมีคลิปอะไรมาลงอีกก็ติดตามกันได้นะครับ บ๊ายบายครับ ชาวดาวอังคารทุกท่าน